พลังพระงานด้วยพุทธศิลป์จากพลังพระสังฆาในมวลสารจากพลังพระลืมจากประวัติศักดิ์สิทธิ์จากพลังพระและลือด้วยพุทธคุณนี่คือรายการสายมูฟังเพื่อคิดไม่ใช่ฟังเพื่อเชื่อไม่ใช่เสียงนักประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงเสียงห้างไม่ใช่โลกสวยพระพระแต่คือเสียงเรียกให้คุณมาจับพลังพระและคุณเท่านั้นคือผู้พิสูจน์ว่าความจริงอยู่ตรงไหน
นะคะคำเตือนจับพลังพระเป็นรายการนำเสนอในมุมมองสายพุทธคุณ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ หรือพิมพ์พระ เนื้อหาอาจแตกต่างจากสื่อพระเครื่องทั่วไป รายการนี้เป็นเพียงทางเลือกสำหรับผู้ศรัทธาในพลังพุทธคุณ หากมีเนื้อหาที่ไม่ตรงกับความเชื่อหรือความรู้ของท่าน ทางรายการต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ
ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักผสมใบลานพิมพ์กรมหลวงชุมพรโดยหลวงปู่ศุข
สวัสดีครับทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระคลิปที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คือจริงๆอ่ะเราเคยทำพระสมเด็จคะแนนจิ๋วเล็กๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันแต่แต่ก็เล็กเล็กในระดับเดียวกันคือเล็กกว่าเหรียญบาทอีกนะเอ่อ เขาบอกว่าพระองค์นี้เป็นของหลวงปู่ศุข วัดคลองมะขามเฒ่า
พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านคือพระเกศอาจารย์ผู้ทรงอภิญญามีพลังจิตแก่กล้า จากการบำเพ็ญกสิณ และวิปัสสนากรรมฐานอย่างเข้มข้นจนได้รับการยกย่องเป็นเจ้าแห่งอาคม วัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก หรือพระพิมพ์อื่นๆล้วนเป็นที่ต้องการสูงสุด ด้วยพุทธคุณที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์คือ คงกระพันเป็นที่เลื่องลือด้านความเหนียวและอยู่คงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองผู้ที่บูชาให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ
จริงหรือเปล่าครับตั๊ก
ก็เมื่อกี้จับดูก็เห็นว่าเป็นหลวงปู่ศุขจริงค่ะทุกองค์เลยใช่
แต่มีคนหนึ่งที่พี่ตั๊กเห็น pop up ขึ้นมาด้วยไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 เอาเอาทีละคนเอาทีละคนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนวดก่อน
เอาละเอาเอาโอเคโอเคโอเคโอ้ใจร้ายใจเอ็นใจเร่งไปหน่อยเร่งไปหน่อยใจร้อน
ใจร้อนใจร้อน
อ่ะอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยเอ่อคือ ท่านยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคือจริงๆมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งอยู่ในรายการด้วยนะครับแต่ตอนนี้ขอขอพูดถึงของหลวงปู่ศุขคือมี มีหลายคน พูดถึงหลวงปู่ศุขท่านเยอะภาพของหลวงปู่ศุขท่านดียังไงครับ
อืม พระหลวงปู่ศุขดียังไง หลวงปู่ศุขส่วนใหญ่ท่านจะเน้นเรื่องความร่ำรวย
อืม
ใช่ เพราะลูกศิษย์ท่านแต่ละคนสมัยก่อนรวยทุกคนเลยเป็นเจ้าสัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเน้นเรื่องความร่ำรวยเป็นหลักค่ะ ก็จะเน้นเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ คนก็เลยจะชอบเพราะรวย
อืมแล้วเมื่อกี้ที่เจนกำลังพูดถึงเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ใช่เราเราเปิดกล่องพระมาแล้วก็อาจารย์ก็พบอาจารย์ก็รู้สึกได้ถึงแขกรับเชิญเลย
ครับผม อ่า ซึ่งซึ่งตั๊กก็หันไปมองแขกรับเชิญของเราหลายครั้งมากเชิญเลยครับตั๊กจะเล่ายังไงอันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ
ก็เห็นเป็น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าจะเห็นเป็นเป็นองค์เสด็จเตี่ย มามันอะกรมหลวงชุมพรมานั่งด้วยนะคะ
กรมหลวงชุมพร ค่ะ
คู่ชื่อเต็มไม่ได้ค่ะได้
เสด็จเตี่ย ถ้าพูดถึงเสด็จในกรมหรือเสด็จเตี่ย เราจะนึกถึงองค์บิดาแห่งทหารเรือไทย ผู้ทรงวางรากฐานอันมั่นคงให้กับกองทัพเรือ แต่ในมิติของความเชื่อและพุทธคุณ เสด็จเตี่ยทรงเป็นนักเรียนอาคมผู้ใฝ่รู้ ทรงฝากตัวเป็นศิษย์ของเกจิอาจารย์ดังหลายรูป รวมถึงหลวงปู่ศุขผู้เป็นที่เคารพยิ่ง ผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะชาวประมงและทหารเรือ จะศรัทธาในพระองค์ท่านอย่างสูง เชื่อกันว่า การกราบไหว้บูชาขอพร จะได้รับความเมตตาในด้านความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง โดยเฉพาะในระหว่างการเดินทางทางน้ำ นอกจากนี้ยังขอพรได้ในเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงานและการค้าขาย จนเป็นที่ประจักษ์
นั่นแหละ ก็ก็อันนี้ก็เป็นเป็นของท่านด้วยนะคะ ก็ จริงๆแล้วกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านเป็นคนที่แบบ ดุ เนาะ แต่ว่า คนที่ได้ได้พระของท่านไปที่มีท่านอยู่จิตของท่านอยู่เนี่ยก็กรุณาอยู่ในมุ่งมั่นในความดีนะคะ อย่าทำเลวนะคะ เพราะว่าท่านเกลียดคนทำเลวที่สุด ใช่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวท่านจะเลือกคนรับไปเองค่ะสำหรับชุดนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์กับเจนอ่ะทราบอยู่แล้วว่าว่าว่า
อืม
ว่าพระชุดเนี้ยน่าจะเป็นพระของท่าน แต่ว่าพี่ตั๊กน่ะไม่รู้ แล้วพอเปิดมาปุ๊บพี่ตั๊กก็
มาเลย
มาเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมอาจารย์ถึงทราบคะว่า พระชุดนี้เป็นของท่าน
ก็เอ่อ มีมีประวัติอยู่บ้างเหมือนกันว่าเอ่อ
ค่ะ
พระมีการทำออกมาเพื่อแจกจ่ายในงานของ กรมหลวงชุมพรท่าน
พระปิดตาพิมพ์นี้มีความพิเศษที่แตกต่างจากพระเครื่องอื่นๆของหลวงปู่ศุข เพราะไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่สร้างขึ้นที่วังนางเลิ้ง โดยพระราชโอรสผู้เป็นศิษย์เอกของท่านนั่นคือกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยนั่นเอง พระเครื่องชุดนี้สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายในงานไหว้ครูประจำปีของกรมหลวงชุมพร ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สามวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันสุดท้าย ซึ่งเป็นวันไหว้ครูหลวงปู่ศุข จะได้รับนิมนต์มาเป็นประธานในพิธี อธิษฐานจิตปลุกเสก และแจกพระเครื่องแก่ผู้มาร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารเรือข้าราชบริพารและผู้เคารพนับถือ พระปิดตาพิมพ์กรมหลวงชุมพร มีเนื้อผงคลุกรักมีลักษณะเป็นพระที่มีขนาดเล็กจิ๋วและเป็นสีดำเข้มจากเนื้อผงคลุกรัก ซึ่งมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์จิ๋ว ด้วยสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างพระอาจารย์กับศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่และความจำกัดของจำนวนการสร้างและการแจกจ่ายทำให้พระปิดตาพิมพ์กรมหลวงชุมพรเป็นพระปิดตาที่ถูกยกให้เป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดในบรรดาพระปิดตาของหลวงปู่ศุขทั้งหมด ทั้งนี้พึงระลึกว่าด้วยมูลค่าที่สูงและหายากยิ่งทำให้พระปิดตาพิมพ์นี้ถูกทำปลอมออกมาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการพิจารณาจึงต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุด การนำเสนอในรายการของเรามีจุดยืนที่แตกต่าง โดยเน้นไปที่การสัมผัสและรับรู้ถึงพลังพุทธคุณที่แฝงอยู่ในองค์พระเป็นหลักสำคัญ เราจึงไม่ได้พิจารณาจากพิมพ์ทรงตามมาตรฐานของเซียนพระในท้องตลาด ท่านผู้ฟังจึงไม่สามารถนำพิมพ์พระที่นำเสนอไปเปรียบเทียบกับพระมาตรฐานของวงการได้โดยตรง แต่ข้อมูลของเราจะมุ่งเน้นไปที่การให้ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ความเชื่อ และประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาอีกด้านหนึ่ง
แต่ก็ทำไมต้องทำองค์เล็กขนาดนี้ด้วยอ่ะ
มันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ของสมัยนั้นว่าแบบใหญ่มันเทอะทะ
พกง่าย
พกอันเนี้ยพกในกระเป๋า
อืม
ง่ายจริงพกในกระเป๋าตังค์สบายเลย
อืม
ใช่
เป็นเป็นพระที่เอ่อมีเอ่อช่างหลวงเป็นคนแกะพิมพ์ให้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นของในเป็นคนในวัง
อ่ะตอนนี้เนื่องจากว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ากรมหลวงท่านมาท่านมีอะไรอยากจะฝากฝากพูดถึงไหมครับ
เก็บดีๆค่ะเก็บดีๆแล้วก็ เดี๋ยวให้เองไม่ต้องขอเยอะ
แรงมาก
ดูท่านดุนะ
ก็เขาเป็นคนถูกอ่ะ
ดูดูดู
เออไม่ต้องขอเยอะเดี๋ยวกูให้เองตามบุญกรรมของพวกมึงแหละอันนี้พูดตามเขานะ ขอโทษนะคะถ้าหยาบ
ครับผมมีคนบอกว่าท่านมีโอกาสได้เอ่อเรียนกับสมเด็จโลกอุดรด้วยก็มีนะฮะแล้วก็แต่ว่าที่เป็นครูบาอาจารย์ของท่านแบบจริงๆที่เป็นตัวเป็นตนก็คือหลวงปู่ศุข
ใช่
และอันนี้ก็คือสิ่งที่หลวงปู่ศุขเนี่ยท่านทำถวายให้กับเอ่อ
เสด็จท่าน
เสด็จเตี่ยท่าน
ก็ตอนท่านสิ้น
อืม
เพราะว่าท่านสิ้นเร็ว
อืม
เร็วเกินไปหน่อยท่านหมดอายุไขเร็ว
คิดอีกมุมหนึ่งอะไม่ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเจนอะเชื่อเรื่องภพภูมิอะเวลาคนที่แบบ เขาแบบ โอเวอร์
อืม
มนุษย์ไปแล้วอะ ก็เหมือนเหมือนเหมือนเคยมีเหมือนเคยมีคนพูดว่าแบบถ้าจะทำผ้าป่าค่ะ อย่าเป็นเจ้าภาพแค่คนเดียวเป็นเจ้าภาพร่วมเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าภาพแค่คนเดียวบุญมันสูงเกินบุญสูงเกินแต่ตายเร็วเพราะว่าต้องเปลี่ยนภพแหละเปลี่ยนภูมิแหละอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
อืม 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 อืม
จริงๆแล้วเรื่องภพภูมิอ่ะมันก็เกี่ยวนะแต่หมายถึงว่าเวลาท่านทำคือท่านเป็นคนชอบทำบุญ
อืม
การช่วยเหลือมนุษย์การช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้มันก็เป็นบุญสูงพอสมควรแต่จริงๆแล้วคือท่านมาได้เท่าเนี้ยอายุขัยท่านคือท่านท่านเหมือนท่านมาเที่ยวอ่ะแล้วก็กลับ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าตามความเชื่อนะ ก็เลยแล้วท่านไปสบายมากนะคือท่านหลับ
เพราะว่าเจนนะรู้
ท่านไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรเลยอ่ะเหมือนหลับแล้วก็ไปเลย
เพราะเจนรู้สึกว่าท่านเป็นท่านเป็นเจ้านายอีกหนึ่งคนที่ที่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในขั้นคิงใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แต่ว่าคนนับถือท่านเยอะมาก
ท่านเป็นลูกคิง
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นเนี่ยค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้
อ่า
คือตำแหน่งอ่ะไม่ได้เป็นมงกุฎราชกุมารหรือไม่ได้แบบตำแหน่งสูงขนาดที่
แบบ
อ่า
แบบว่าคือแต่ท่านอ่ะ
แต่ได้รับการแบบนับถือและบูชามาจนถึงทุกวันนี้เลยจริงๆเพราะ
ใช่ เพราะว่าท่านช่วยเหลือคนเยอะมาก
ท่านมีอะไรจะฝากถึงคนไทย ลูกหลาน อะไรไหมครับ
ให้ปล่อยปล่อยทุกอย่างให้เป็นตามเวรตามกรรม <laughs> คุณดุอ่ะเออประมาณนี้คือคือตาคิดว่าท่านน่าจะหมายถึง
อืม
ถึง ไม่ต้องไป ทำอะไรที่มันเกินตัวไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบคือแต่ละคนมันจะมีบุญกรรมนำมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็แค่ ยึดถือทำความดีไว้สุดท้ายแล้วมันก็จะผลดีมันก็จะตอบสนองเราเองไม่ช้าก็เร็วอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ
เหมือน let them theory เลยคือปล่อยปล่อยวางอะให้เขาทำอะไรก็ปล่อยเขาไป
ใช่
อะไรประมาณนี้
ชีวิตมันคือเกมท่านบอกไงชีวิตมันคือเกม
สรุปว่าอันนี้เป็นรายการคุยกับคนมีเซนส์นะ
<laughs> โอเคเริ่มจากพลังพระกันเถอะค่ะ
เออว่ะรายการอะไรวะเนี่ย
โอเคท่านอยากให้เราพูดถึงองค์ไหนเพราะจริงๆท่านทำพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมาพร้อมกัน
อืม แล้วตั๊กอยากจะพูดถึงองค์ไหนฮะ
กีตักเรียงมาละองค์นี้ก่อนเลยก็ได้
ครับ
เล็กจริงๆนะเนี่ย
ลองลองเทียบกับขนาดมืออะ
ใช่
นิดเดียว
ดูเล็บเจนยังไอ้นี่กว่าเลย
จริง
มองไปทางท่านบ่อยมากเลยเธอ
ดุฉ่ำ บอกเลยว่าจับเบาๆ
จริงเหรอ
แสดงว่าห่วงนะเนี่ย
หัวหัวหัว
ท่านเลือกผม
ห่วงให้มันจับทำไมล่ะ เขาก็พูดจริงๆค่ะดุจังเลยอยู่ในหูเนี่ย ก็องค์นี้นะคะ ใครอยากรวยเอาองค์นี้ไป
อ่า
องค์แรก
จริงๆอ่ะตาจะบอกว่าเซตเนี้ย
หนึ่งสองสาม
อันนี้นะหนึ่งสองสามอันนี้
อ่า
รวย
อ่า
หนึ่งสองสามอันนี้ค้าขาย
อ่า
หนึ่งสองอันนี้คือเรื่องของการงาน
อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นแต่จริงๆคือรวยทุกอันนะ แต่ว่ามันจะแยกกัน
อืม
แต่อันเนี้ยคือสามองค์เนี้ยคือจับเงินได้เงินจับทองได้ทองเลยแหละใช่
อืม
แล้วก็ เอ่อองค์นี้เนี่ยความพิเศษมันจะอยู่ที่ ที่คาถาที่ลงไปอะค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นปะมันจะเห็นเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราเอาก็เอาอันนี้
อ่ะเดี๋ยวตักเทียบให้ดู
น่าจะไม่ถึงค่ะอาจารย์มันเล็กถ้า
เชิญครับ อ่ะ
มันเล็กมาก
แบบเล็กมาก
แป๊บนึงนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะ เห็นไหม
อันนี้
มันต่างกันไหมข้างหลังเห็นปะ
ครับ
โฟกัสไหมคะ
ใช่ เล็กมากเลยนะ
เล็กมากเล็กมาก
สามสามองค์นี้คือกลุ่มรวย
ใช่ กลุ่มรวยเห็นไหม แล้วข้างหลังก็จะต่างกัน
ครับ
เลยไม่กล้าแบบว่าโฟกัส
แล้วทั้งสามองค์นี้ดียังไงฮะ
ใช่ คืองั้นตาพูดรวมสามองค์เลยแล้วกันเนาะ
ครับ
คือสามองค์เนี้ยค่ะ จะเด่นในเรื่องของการเงินเลยนะคะ แล้วก็ตักแนะนำว่าถ้าใครเอาไปเนี่ย ให้เอาไว้ในกระเป๋าตังค์
อ่า
เลยจะเรียกเงินแบบ แต่ว่าแนะนำว่าให้ซื้อกระเป๋าใบใหม่ กระเป๋าตังค์ใบใหม่ แล้วก็เอาท่านไว้ มันจะเหมือนเป็นการเรียกเงินเรียกทอง แบบให้เข้ากระเป๋า เลยตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับองค์สามองค์นี้เนี่ย จะเป็นสามองค์ที่ ตั๊กรู้สึกว่าเหมือนมันมีจิตบางอย่างอยู่ด้วยในในลักษณะของเรื่องการช่วยเหลือเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาถ้ารับไปแล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้เลี่ยมกรอบ แต่ว่าให้หาถุงสีแดง หรือหรือถ้าสมมติทางเรามีถุงถุงใส่ให้อยู่แล้วไว้อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ไว้ในกระเป๋าตังค์เลย ใช่แต่ก่อนที่ไว้ในกระเป๋าตังค์ก็
อืม
เสด็จเตี่ยจะมีบทสวดของท่านอยู่
ครับ
ก็ก็สวดหน่อย แล้วก็ขอให้ท่านมาคุ้มครอง
มองท่านอีกแล้ว
เออมาคุ้มครอง แล้วก็มาแบบเออช่วยทำให้ลูกร่ำรวยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับหวยลอตเตอรี่นะ มันเป็นการรวยโดยการจะได้งานแบบฟลุกๆอะไรเงี้ยมา
ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นใครอยากรวยสามองค์นี้เอาไปเลยค่ะ
อืมโอเคครับเบอร์
เวิร์ก
หนึ่งสองสาม
สนใจไหมคะ
หันมาถามที่
เออ อยากรวยไหมล่ะ
โอเค
เชื่ออ่ะ
องค์เสด็จ
อ่ะเรามาดูกันอีก
แต่หนูปวดหัวมากเลยนะคะ
ใช่ ปวดเหมือนกัน
เนี่ยหนูเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ย
เลยขอรวม เมื่อวานแหละ ปวดตาเกิน อ่ะ
อืม
สามองค์นี้ รวยจากค้าขาย
สามองค์แรกนี่คือรวยจากอะไรครับ
สามองค์แรกเนี่ยรวยจากงานพิเศษ ใช่ มันจะมีงานพิเศษเข้ามาอย่างเช่น สมมุติว่า อ่านี่ด้านหลัง
เงินแบบฟุกๆแต่ไม่ใช่หวย
อ่ะถูก อย่างเช่นสมมุติว่าทำงานประจำอยู่
เป็นการทำงาน
แล้วเปิดร้านขนม ก็จะได้เงินจาก
ออเดอร์
ออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
รายได้เสริม
ใช่ เป็นรายได้เสริม หรือแต่แนะนำนะ ถ้าแบบ อ่ะ เปิดมันเยอะไป ถ้ามีรถขับแก๊ปเลย ท่านช่วยเรียกลูกค้ามาฉ่ำ เผลอๆรวย
อ่า
อุ๊ยแต่ปวดหัวจริงนะเนี่ย
ใช่เนี่ย
คือโอ้
ตับอยู่ตรงนั้น
สามองค์เนี้ย จะ จะเด่นในเรื่องของการค้าขาย ก็เหมาะกับคนที่แบบพ่อค้า โดยเฉพาะ คนที่ขายเกี่ยวกับของกิน หรือ อ่ะ ขอแยกแบบนี้
องค์ที่
องค์ที่สี่
สี่
องค์ที่สี่
เธอจับเสร็จเธอวาง
จะ อ่านี่องค์ที่สี่นะคะ
อ่ะโอเคองค์ที่สี่
องค์ที่สี่องค์นี้ จะเหมาะกับคนที่ค้าขายกับต่างประเทศ ทุกอย่าง โดยเฉพาะของกิน จะ จะเหมาะมากนะคะ องค์นี้ เหมาะค้าขายออนไลน์
อ่าองค์ที่ห้าออนไลน์
ห้าห้าออนไลน์ อันนี้จะเหมาะ ส่วนองค์สุดท้ายองค์ที่หก อันนี้เหมาะกับคนที่ค้าขายเกี่ยวกับอะไรที่เป็นน้ำ อย่างเช่นเครื่องดื่ม แต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะ เครื่องดื่มมีสี ตางๆ
อืม่
หรือ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำ ได้หมดเลย
ห่วงยางฉันนู่นนี่
ใช่ห่วงยางอะไรเงี้ยได้หมดเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่คนที่ค้าขายเอาไป
อืมอืม
ท่านจะช่วยเรียกลูกค้าให้แบบดี
เปิดร้านซักผ้าเกี่ยวไหมเกี่ยวกับน้ำอ่าก็คืออะไรที่เกี่ยวกับน้ำ
เกี่ยว อะไรที่เป็นน้ำใช่ได้หมดเลย ท่านจะช่วยลูกค้าเรียกลูกค้าเข้ามาให้
อืม
จากยอดขายไม่ดีก็จะดี แต่ช้าเร็วที่บุญกรรมนะที่ตักบอก แต่ทั้งหมดหกองค์นี้จะต้องสวดมนต์ทุกคืนและทำบุญทุกวันพระ
อืม
แล้วก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด การ อ่ะง่ายๆเลยโรงพยาบาลสงฆ์ได้ หรือในวัดอ่ะจะมีแบบ พวกแบบว่าซื้อกระเบื้องปูหลังคาวัดอะไรก็ได้ แต่จริงๆถ้าจะให้ดี
หนูบำรุงศาสนา
ถ้าให้ดีจริงๆคือแบบ วัดที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เช่นวัดในชนบทอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าถ้าทำตรงนั้นได้บุญจะเร็ว
อืม
มาสร้างห้องน้ำวัดสร้างถนน อะไรเงี้ยถึงพระแก้วมันจะมีแบบว่าที่เขาเปิดรับบริจาคอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ หกองค์เนี้ยถ้าทำบุญแบบเนี้ยจะเร็วผลบุญจะดี โอ้ยมือสั่น อ่ะ สององค์เนี้ยคือองค์ที่ให้เจ้านาย
อืม
ทำดีคือดีเลยนะทำเร็วคือจมแบบไม่ขึ้นเลยอะ แล้วก็
อืม
เป็นยันมหารวยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าทำถูกที่ถูกทางนะเป็นเศรษฐีได้เลยสององค์เนี้ยคือองค์เนี้ย
เอฟ ซี ดูเสร็จเท้าเอวแล้ว
องค์เนี้ย
อ่า อ่า
คนที่ทำงาน ที่ต้องการเงินเยอะโปรเจกต์ใหญ่ๆเอาไปเลยค่ะองค์เนี้ยขอแล้วได้แน่นอน หลักแบบเจ็ดแปดหลักได้เลย
อืม อื
<laughs> นับพี่เชิญนับ
ม ข้างหลังมียันใช่ไหมเดี๋ยวดูดูซิ
ใช่ค่ะแต่ยันเล็กมากค่ะ แล้วก็อันนี้องค์นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำค้าขาย แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค้าขายแบบ ค้าขายพระเอ้ยไม่ใช่เปิดเช่าพระก็ได้นะแล้วก็ องค์เนี้ยเหมาะกับคนที่ ชอบเขาเรียกอะไร ชอบทำงานกับต่างประเทศขายกับต่างประเทศอ่ะจะได้โปรเจกต์ใหญ่โดยเฉพาะกับจีน คืออันเนี้ยจะรวยจากจีนสององค์เนี้ยคือจะรวยจากต่างประเทศแน่นอน
อืม
ใช่แล้วจะเข้ามาเองด้วยเพราะนั้นเอาไปนะคะ
อ่าเหมาะกับธุรกิจของเราเนาะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
เอาละเริ่มแปลกๆแล้ว
ช่วงอวดพระค่ะไม่ได้ช่วงจับพลังพระนะคะ
ช่วงอุทะ ช่วงอุทะ
ใช่ก็คืออยากรวยออกไปค่ะแล้วเดี๋ยว องค์เตี่ยจะไปดูแล
อืม ก็ถือว่าเป็นพระชุดหนึ่งที่ เล็กมากแล้วเมื่อกี้ที่ตั๊กบอกว่าให้ใส่ไว้ในกระเป๋าไม่กลัวหายเหรอก็หล่นเล็กขนาดเนี้ย
ใช่ ก็อย่างที่ก็ไว้ในกระเป๋าตังค์ไงคะถ้ากระเป๋าตังค์หายก็ช่วยไม่ได้แล้ว
อ่า เออเออเออ
ใช่คือคนเรามันต้องแบบรักษาอยู่แล้วกระเป๋าตังค์อ่ะ
อื
อืมเอาไว้ในกระเป๋าตังค์อ่ะไม่หายแน่นอนเพราะคนไม่ยอมไม่ทำให้กับตัวเองกระเป๋าตังค์หายหรอก
ม อืม เชลรู้สึกยังไงกับพระชุดนี้ครับ
ตอนแรกเชื่อว่าแบบพลังงานน่ารักแล้วก็ดูแบบว่าองค์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่คิดว่าแบบ
สตอรี่จะขนาดนี้
พลังงานจะต่อใช่ใช่ใช่ยิ่งสององค์สุดท้ายอะค่ะเชลมองว่าแบบ โอ้ เป็นซุปเปอร์เอก
อืม แล้ว
secret จริงๆค่ะ
แล้วเจนรู้สึกยังไงตั้งแต่ตอนที่เจนเข้ามาใน
คือจริงๆอ่ะมันก็อึงอึงตึงตึงแหละแต่ว่าด้วยความที่เจนอ่ะ
ในนี้
ศรัทธา
อืม
ศรัทธาเสด็จเตี่ยอยู่แล้วถ้าได้บอกว่าแบบไปลงใต้บ่อยไปเที่ยวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขับผ่านชุมพรทุกครั้งก็ก็จะแวะ
อืม
ก็จะต้องแวะกรมหลวงชุมพรตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็
อืม อืม
รู้สึกศรัทธาในท่านอยู่แล้วแล้วก็ก็อึงอึงตึงตึงเนี่ยปวดหัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าก็รู้สึกได้ถึงพลังงานแบบแต่แต่เป็นการปวดหัวที่รู้ว่าแรงอะ
อืม
รู้ว่าเป็นของดีที่แรง
อืม
อืม
สำสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์เรามีพระเกจิแล้วก็ ผมมองว่าการสะสมพระเครื่องเนี่ยมันมองได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพุทธศิลป์ พุทธคุณ
ค่ะ
พุทธพาณิชย์และอีกอย่างหนึ่งก็คือพุทธประวัติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการเชื่อมโยงทั้งตัวของพระเกจิด้วยแล้วก็เป็นเจ้านายของประเทศนี้ใช่ไหมครับก็ เป็น side story วันนี้ก็ขอบคุณตั๊กมากๆนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับกับรายการจับพลังพระ
ไม่ใช่รายการอวดพระนะคะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จับพลังพระงานด้วยพุทธศิลป์จับพลังพระสังฆาในมวลสารจับพลังพระดื่มด่ำประวัติศักดิ์สิทธิ์จับพลังพระและลือด้วยพุทธคุณนี่คือรายการสายมูฟังเพื่อคิดไม่ใช่ฟังเพื่อเชื่อไม่ใช่เสียงนักประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงเสียงห้างไม่ใช่โลกสวยพรางพระแต่คือเสียงเรียกให้คุณมาจับพลังพระและคุณเท่านั้นคือผู้พิสูจน์ว่าความจริงอยู่ตรงไหน ไม่ใช่เสียงนักประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงเสียงห้าง ไม่ใช่โลกสวยพรางพราวแต่คือเสียงเรียกให้คุณมาจากพลังพระและคุณเท่านั้นคือผู้พิสูจน์ว่าความจริงอยู่ตรงไหน